สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ NATTILiii นะคะ จะมาต่อกันที่ตำนานบทสวดมนต์เพื่อสุขภาพสันติและความสุข พร้อมคำอธิบายเรื่องราวที่มาของบทสวดค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่ตำนานโมรปริตรค่ะ บทสวด โมรปริตร อุเทตะยัญ จักขุมา เอกราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตังตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะ คุตตาหิ วิหะเรมุ ทิวะสัง เย พรัมหะมะนา เวทะคุ สัพพะธัมเม เตเม นะโมเตจะ มังปาละยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตัง กัตตวาโมโรจะระติเอสนา อะเปตะยัญจักขุมา เอกราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะโส วิปปะภาโสตังตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะคุตตา วิหะเรมุรัตติง เย พรัมมะมะนา เวทะคุสัพพะธัมเม เตเม นะโมเตจะ มะปาละยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตัง กัตตวาโมโร วาสะมะกัปปะยีติ คำแปล พระอาทิตย์ผู้เป็นดวงตาของโลก ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้เสด็จอุทัยขึ้น ทรงพระรัศมีทองสาดส่องปฐพี ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระอาทิตย์ ผู้ทรงรัศมีสีทอง สาดส่องปฐพีพระองค์นั้น พระองค์ได้คุ้มครองข้าองค์พระองค์พระองค์ในวันนี้ ขอให้ข้าพระองค์มีชีวิตยั่งยืนอยู่ตลอดวัน พระพุทธเจ้าเหล่าใดทรงรู้แจ้งธรรมทั้งปวงข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าเหล่านั้น ขอพระพุทธเจ้าเหล่านั้นจงคุ้มครองข้าพเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระโพธิญาณ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าผู้หลุดพ้นแล้ว ขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรม เมื่อนกยูงนั้นสาธยายพระปริตรอย่างนี้แล้ว จึงออกแสวงหาอาหาร พระอาทิตย์ผู้เป็นดวงตาของโลกผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้ เสด็จอัสดงคตทรงพระรัศมีสีทองสาดส่องปฐพี ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระอาทิตย์ผู้ทรงรัศมีสีทองสาดส่องปฐพี พระองค์นั้นได้คุ้มครองข้าพระองค์ในวันนี้แล้ว ขอให้ข้าพระองค์มีชีวิตยั่งยืนอยู่ตลอดราตรี พระพุทธเจ้าเหล่าใดทรงรู้แจ้งธรรมทั้งปวงข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าเหล่านั้น ขอพระพุทธเจ้าเหล่านั้นจงคุ้มครองข้าพเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระโพธิญาณ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าผู้หลุดพ้นแล้ว ขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรม เมื่อนกยูงนั้นสาธยายพระปริตรอย่างนี้แล้ว จึงนอน สาธุ